สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ต้อนรับสู่ ZFX Education Series ซีรีส์ที่จะมอบความรู้การเทรด Forex ตั้งแต่ Basic Intermediate ไปจนถึง Advanced ให้กับทุกท่านครับ โดย EP นี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะ เนื้อหาในเรื่องของ Dow Theory นะครับ โดยที่ Dow Theory เนี่ยคืออะไรสำคัญยังไงกับการเทรด เหตุผลว่าทำไมถึงต้องเรียนเรื่องนี้เนี่ยอยู่ใน EP ก่อนหน้านะครับ EP ที่ 25 ใครยังไม่ได้ชม กดย้อนกลับไปชมก่อนได้นะสำหรับ EP นี้ครับเราจะมาเรียนต่อกันเลยนะสำหรับทฤษฎีดาว โดยที่เราจะนำทฤษฎีดาวเนี่ยไปใช้ในการอ่านเทรนด์ครับว่าอันนี้คือเทรนด์ขึ้นลงหรือ sideway นะครับโดยเอาหลักทฤษฎีดาวไปจับ ว่าทำยังไงนะครับดูยังไงถ้าใครเป็นมือใหม่ไม่เคยทราบมาก่อน EP นี้ห้ามพลาดนะครับเนื้อหาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยว่าวิธีการหาแนวโน้มตามหลักของทฤษฎีดาวเนี่ยทำยังไงนะครับอันนี้เป็น part ที่2นะเดี๋ยวเรามีอีกหลาย part เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปดูกันเลย ทฤษฎีดาวนะครับข้อแรกถ้าเราจำกันได้ใน EP ก่อนเราได้อธิบายกันไปแล้วนะว่าหัวใจหลักของทฤษฎีดาวคือการดูจุดสูงสุดใหม่การดูจุดต่ำสุดใหม่หรือ new high new low นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเอาหลักการ new high new low มาจับในการอ่านเทรนด์แล้วเนี่ยเราก็จะได้ตามภาพแบบนี้ครับสำหรับแนวโน้มขาขึ้นนะครับหลักการก็คือว่าขอเลยให้เห็นจุดต่ำสุดเนี่ยมันยกขึ้นและอันที่2นะครับขอให้เห็นจุดสูงสุดมันยกขึ้นเหมือนกัน นะครับนั่นก็คือนะครับเราจะเห็นนะครับผมเขียนเลข1ไว้ว่า HH ย่อมาจาก higher high ก็คือจุดสูงสุดใหม่นะครับสูงกว่าจุดสูงสุดเดิมอันนี้เรียกว่า higher high ส่วน higher low นะครับย่อมาจากการที่จุดต่ำสุดเนี่ยยกตัวสูงขึ้นนะครับจากจุดที่แล้วแค่นี้เลยครับคำอธิบายนะ ทีนี้ มาดูนะครับในตัวนะครับที่ผมวาดไว้ให้ดู up trend แนวโน้มขาขึ้นขอให้เราเจอ2อย่าง higher high higher low แล้วนั่นแหละครับจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นทันที โดยที่เราจะมาดูนี้ครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถือเป็นตัว L ย่อมาจาก low นะครับตัว L นี่ก็คือ low L ก็คือ low L ก็คือ low เราจะเห็นว่าทุกๆ L เนี่ยทุกๆ low ทุกๆจุดต่ำสุดเนี่ยมันเป็นยังไงครับ นะครับมันเป็นยังไงครับมันค่อยๆสูงขึ้นถูกต้องไหมอันนี้เขาเรียกว่า higher low ก็คือจุดต่ำสุดเนี่ยมันยกตัวสูงขึ้น นะครับ higher low นะอันนี้เขาเรียก higher low นะครับเดี๋ยวค่อยๆยกตัวสูงขึ้นทีนี้มาดู high กันบ้าง high high อยู่ตรงนี้ครับตรงยอดนี้ จะเห็นว่า high เป็นไงครับ มันก็นะครับยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกันนะครับ high ที่ 1 กับ high ที่ 2 และ high ที่ 3 เป็นไงครับ 1 2 3 ยกตัวสูงขึ้น low ที่ 1 low ที่ 2 แล้วก็ low ที่ 3 จนถึง low ที่ 4 เนี่ยเป็นไงครับ ยกตัวสูงขึ้นนะครับ นี่แหละครับคือนะครับที่เราบอกว่า higher high ก็คืออันนี้แหละ higher high เนี่ย higher high ไปเรื่อยๆ ถูกไหม แล้วก็ higher low เนี่ยก็คือ low มันยกสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เราขอให้เจอ 2 อย่างนี้ครับ ตามหลักทฤษฎีดาวแล้วจะกลายเป็น uptrend นะครับ เราจะถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นทันทีนะ เราจะระบุว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ อ่ะโอเค ก็ใครไม่ทันนะครับ หยุด pause และค่อยๆดูตามภาพนี้นะครับ low 1 2 3 4 ยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ high ก็ยกขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดนะครับเรามีคำถามว่าแล้ว high ต่อไปล่ะครับ high ที่ 4 นี่ครับกำลังจะเกิดขึ้น เห็นไหมซึ่งเราจะเห็นว่าเป็นไงครับ สูงกว่า high ที่ 3ไหมสูงกว่า นะครับ นี่แหละครับคือหลักการทฤษฎีดาว up trend แค่นี้เลย ไปดูกราฟจริงกัน กราฟจริง up trend นะครับ ชีวิตจริงเนี่ยไม่ง่ายเหมือนในผังไดอะแกรมที่เราวาดกันไว้แบบโมเดลนะ ชีวิตจริงยากกว่าอยู่แล้วนะครับ มาดูกัน อันนี้คือ low แรกครับแล้วตรงนี้นะครับทั้งก้อนเนี่ยผมให้เป็น low ที่ 2 ครับ อันนี้คือ L1 นี่คือ L2 ครับ แล้วตรงนี้นะครับคือ L3 ตรงนี้ครับคือ L4 อ่ะ low ยกสูงขึ้น ผ่าน high ล่ะ ยกสูงขึ้นไหม จุดนี้ครับ high ที่ 1 จุดนี้ครับ high ที่ 2 จุดนี้ครับ high ที่ 3 จุดนี้ครับ high ที่ 4 และจุดนี้ครับกำลังจะเป็น high ที่ 5 นั่นเองนะครับ พอเราลองนะครับมาลากดูเราจะเห็นว่าเป็นไงครับ low มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ high ก็เป็นไงครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนกัน นี่แหละครับ ก็เลยเกิดเป็นแนวโน้มขาขึ้น นั่นเองนะครับ เป็นตามไดอะแกรมที่เราวาดกันให้ดูเมื่อสักครู่เห็นไหมครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละ เหมือนกันเลยเห็นไหมเพราะงั้นดูในกราฟจริงนะครับ ก็เมื่อเทียบกับไดอะแกรมได้ภาพนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะ ย้ำอีกรอบนะครับ แนวโน้มขาขึ้นเราจะมองหานะครับจุด high นะครับ อันใหม่นะที่สูงกว่าจุด high อันเดิมนะครับ แล้วเราก็จะมองหาจุดต่ำสุดหรือจุด low เนี่ยที่ยกสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่เข้ากฎ 2 ข้อนี้ก็จะไม่ใช่ up trend ละนะครับ อาจจะกำลังเปลี่ยนแนวโน้มหรือเปล่านะครับ อาจจะ sideway หรือเปล่านะ ก็คงต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเอาโดยสมบูรณ์นะครับตามหลักแล้วจะต้องนะครับเจอทั้ง 2 อย่างนี้ยก high ยก low ไปเรื่อยๆ โอเคครับ ไปดูกัน ต่อมาเป็นแนวโน้มขาลงกันบ้าง downtrend นะครับ ขาลงนะก็ต้องมีหลักการนะครับคล้ายๆกับขาขึ้นแค่กลับด้านกัน ทีเนี้ยนะครับจะเป็น LH กับ LL แล้ว LH คือ lower high LL คือ lower low นะครับการจะเป็น downtrend ที่สมบูรณ์จะต้องเจอ 2 อย่างนี้นะครับ มาดูกัน อันนี้นะครับให้เป็น high นะครับที่ 1 ต่อมาครับอันนี้คือ high ที่ 2 นี่คือ high ที่ 3 นี่คือ high ที่ 4 ครับ แล้วต่อมาอันนี้คือ low ที่ 1 ครับ low ที่ 2 low ที่ 3 และกำลังจะทำ low ที่ 4 ครับ เห็นไหมครับว่านะครับใน high 1 ไปหา high 2 นะครับ high 2 มา high 3 high 3 ไป high 4 เป็นไงครับ ลดต่ำลงเรื่อยๆ อันนี้แหละคือคำว่า lower high ต่อมานะครับ lower low เช่นเดียวกันเห็นไหมนะครับ low 1 2 3 4 ก็คือลดต่ำไปเรื่อยๆ เป็น lower low นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเข้าสู่การเป็น downtrend หรือแนวโน้มขาลงแล้วนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนี่นะครับหลักการมีเท่านี้เลยนะมองหา lower high lower low ตามนี้นะครับ ไปดูกราฟจริงกัน กราฟจริงนะครับสำหรับ downtrend ขาลงเหมือนที่บอกครับชีวิตจริงไม่ง่ายเหมือนในโมเดลที่เราวาดกันไว้ฮะมาดูกันว่าเป็นยังไงอ่ะนี่ครับอ่ะให้ตรงจุดนี้ก็เลยอ่ะก้อนแรกอ่ะอันนี้ high ที่1นะครับลงมา high ที่2ลงมา high ที่3ถ้าใครอยากลองฝึกกด pause ไว้นะครับแล้วลองวาดนำผมไปก่อนก็ได้แล้วค่อยกดดูนะครับดูเฉลยว่าถูกไหมนะครับอันนี้เป็นนะครับ low ที่1อันนี้ low ที่2ได้นะอันนี้จริงๆก็ต่ำลงมาเนี่ย low ที่3เป็นไงครับชีวิตจริงไม่ง่ายนะแล้วเสร็จแล้วนะครับปรากฏว่าเจอเนี่ยครับ low ที่4ขึ้นมาบริเวณนี้ครับ high ที่4ลงมาตรงนี้ครับเป็น low ที่5ขึ้นมาตรงนี้ครับ high ที่5ลงมาตรงนี้ครับ low ตรงนี้6ขึ้นมาตรงนี้อีก high ตรงนี้อ่ะต่อมาตรงนี้ครับ low ตรงนี้7ขึ้นมาทำ high 7ตรงนี้และนะครับกำลังนะครับลงไปเพื่อทำ low ที่8นะครับตัวผมมันจะบังไปนิดนึงนะครับ low ที่8นะก็ตามนี้ นะครับพอเราดูแล้วเป็นไงครับจะเห็นว่าตั้งแต่เลข1 2 3 4 5 6 7 ของ High และ Low เป็นไงครับลดต่ำลงเรื่อยๆในบางครั้งนะครับเราอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยอย่างตรงเนี้ย low ที่1 2 3เนี่ยครับ1 2 3มันใกล้กันเลยอ่ะมันแทบจะดูไม่ออกมันต่ำลงหรือเปล่าแต่ในคำตอบก็คือว่าต่ำลงนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องประสบการณ์ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูย้อนหลังเรื่อยๆฝึกดูซ้ำๆครับเดี๋ยวเราจะเข้าใจเองนะชีวิตจริงมันไม่ง่ายเหมือนในนะครับทฤษฎีอยู่แล้ว นะครับโอเคในส่วนของ High ก็เช่นเดียวกันจะเห็นว่าเป็นไงครับต่ำลงเรื่อยๆเห็นไหมต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพอเราสมมุตินะลองเล่นลองลากเส้นผ่านนะครับเล่นๆอ่ะเราจะได้เป็นเส้นแบบนี้เห็นไหม ลากเส้นผ่านนะครับสมมุตินะผ่านเล่นๆแกนกลางไปเลยเราก็จะได้เป็นเส้นแบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นตามหลักทฤษฎีเลยอย่างนี้นะครับลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหม ตามโมเดลแบบนี้นะครับเนี่ยแหละคือทฤษฎีดาวอันนี้คือ downtrend นะแนวโน้มขาลงหลักการ lower high lower low ขอให้มีครบ2อย่างนี้ถ้าไม่ครบแบบนี้ไม่แน่อาจจะกำลังเปลี่ยนเทรนด์หรือเป็น sideway นะ เมื่อเรามี ขาขึ้นขาลงก็ต้องมีอะไรครับ sideway ดูกัน sideway เนี่ยจริงๆนะครับถ้าเราไปเรียนหรือเราพูดกันในเชิงแบบภาษาเต็มๆเนี่ยบางครั้งนะครับอาจจะเรียกว่า accumulation phase หรือ distribution phase ก็ได้ใครเป็นมือใหม่ยังงงๆเนี่ยไม่ต้องจำสองคำนี้ก็ได้นะครับเอาเป็นว่าแต่ถ้าใครนะครับที่พอมีประสบการณ์มาแล้วหรือไปได้เคยศึกษาค้นคว้ามาแล้วบ้างก็จะเข้าใจนะครับในคำที่ผมบอกว่า accumulation phase distribution phase คืออะไรนะครับจริงๆ accum หรือ distribution phase เนี่ยก็เป็นเฟสของการ sideway นั่นแหละครับก่อนที่จะเกิดการเป็น impulse นะครับเกิดการเป็นเทรนด์นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคำคล้ายๆกันนะครับในความหมายแล้ว โอเคแต่เราขออนุญาตนะครับพูดว่า sideway แล้วกันนะเพื่อความง่ายเข้าใจแบบบ้านๆนะครับโอเคครับก็การ sideway เนี่ยคืออะไรนะครับการ sideway คือ ถ้าเป็นขาขึ้นเนี่ยเราจะต้องเห็นอะไรครับเห็นว่ามันมี high ใช่ไหม ที่ยกสูงขึ้น มี low ที่เป็นไงยกสูงขึ้นใช่ไหมมี low สูงขึ้นมี high ยกสูงขึ้นถ้าเป็นขาลงเป็นไงครับก็ต้องมี high ที่ต่ำลงถูกมั้งไหมมี low ที่ต่ำลงใช่ไหมถึงจะเป็นขาลง แต่พอเป็น sideway เนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้นครับมันกลายเป็นว่า เหมือนจะทำ high สูงขึ้น low สูงขึ้นแต่พอไปไปมากลับมาเป็นนะครับ high ต่ำลง low ต่ำลงแล้วบางทีนะครับไม่ทำ high หรือไม่ทำ low อยู่อย่างเงี้ยนะครับพอเราเป็นอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วครับมันไม่สามารถหาเทรนด์ได้ ว่าเป็นเทรนด์อะไรกันแน่นะครับจะขึ้นก็ไม่ใช่จะลงก็ไม่ใช่ ก็เลยออกมาเป็นคำว่า sideway นั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นแล้ว sideway เนี่ยมันจะไม่มี higher high higher low lower high lower low ไปเรื่อยๆมันจะไม่เป็นอย่างนั้นครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับเช่นอันนี้คือ low ใช่ไหม อันนี้ high ใช่ไหม ถ้าจะเป็นขาขึ้นควรจะเป็นไงlow ยกขึ้นแล้วเป็นไง high ควรจะทะลุ high เก่าใช่ไหมอันนี้จะเป็นขาขึ้น แต่พอไม่ทะลุครับสุดท้ายเป็นไงครับ high อันที่2นะครับ high ที่2เป็นไง ต่ำกว่า high แรกจะบอกว่าเป็นขาขึ้นก็ไม่ได้ละไม่ถูกหลักอ่ะทีนี้บางท่านอาจจะรู้ว่าเอ้ย high มันลดต่ำลงเอ๊ะ มาเจออันที่3อันแน่ low ลดต่ำลง ขาลงแน่เลยตามหลักทฤษฎีสุดท้ายเป็นไงครับสแปบราคาเอ้า นะครับ ทำ high ที่3สูงขึ้นกว่า high ที่2เฉยเลยนะครับ แล้วพอไปมาลงมาอันแน่ยก low นะครับ ยก low แล้วมาทำหา high ที่4ตรงนี้เอ้ากลายเป็น high ที่4ไม่สูงกว่า high ที่3อีกนะครับก็ไม่เป็นขาขึ้นอีกอาจจะเป็นขาลงก็ไม่ได้ขึ้นก็ไม่ได้อีกเนี่ยครับก็จะสลับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเห็นไหม อันนี้ครับอันนี้นะ เนี่ยครับ low ที่5 high ที่5ก็จะไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับจึ๊ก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 จะเห็นว่าถ้าเราวาดรูปก็คือเป็นไงครับขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นเห็นไหม ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงครับลงแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ยครับมันก็จะสลับไปอย่างเงี้ยลงขึ้นอย่างเงี้ยไปเรื่อยสุดท้ายเป็นไงครับพอวาดไปวาดมาแล้ว มันไม่ได้ตามโมเดลนี้ถูกไหมมันไม่ได้ตามโมเดลนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ใช่ขึ้นและลง นั่นคือ sideway นั่นเองนะครับหลักการ sideway ก็ง่ายๆครับแค่นี้แหละนะครับไม่ได้ทำ high ใหม่ไม่ได้ทำ low ใหม่แล้วก็สลับไปสลับมาเรื่อยๆนะครับเป็น sideway โอเคนี่คือหลักทฤษฎีดาวนะ สุดท้ายละดูกราฟจริงกัน อ่ะเป็นไงครับ มึนไหมครับเห็นกราฟจริงไปมึนไหม นะครับก็อย่างที่บอกชีวิตจริงนะครับมันไม่ง่ายเหมือนโมเดลนะ เราลองมานะครับดูเล่นๆกันแล้วกัน อันนี้เป็น low เนาะ อันนี้เป็น high ครับ ผมเขียนนี้อันนี้เป็น low high ลงมา low ลงมา low ขึ้นไป high low high low ขึ้นไป high อย่างนี้นะครับ แล้วก็ low อีกแล้วก็ high อีกแล้ว low ตรงนี้ใกล้ๆอีกแล้วมา high นี่ใกล้ๆอีกนะครับลงมา low นี้อีกขึ้นไป high ตรงนี้ low นี่แหละ high ตรงนั้นแล้วก็ลงมา low เฉยเลยนะครับแล้วมา high ตรงนี้แล้ว low นี้ขึ้นไป high ตรงนี้ แล้วเหมือน low ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้อีกนะครับก็เป็นไงครับยึกยึกยักยักยึกยึกยักไปเห็นไหม ยึกยึกยักยักไปเรื่อยๆนะครับยึกยึกยักยักไปเรื่อยๆนะครับก็เป็น sideway นั่นเองนะ ไม่ไปไหนนะครับ โอเคตามนี้นะครับหลักการของทฤษฎีดาวนะ ขึ้นลง sideway นะครับเอาหลักการไปจับตามนี้ดูจุดสูงสุดใหม่ ดูจุดต่ำสุดใหม่นะครับดู new high ดู new low ถ้าเข้าหลักก็จะเป็นขึ้นนะครับถ้าเข้าหลักก็จะเป็นลงนะแล้วแต่ว่าเราดูขึ้นหรือดูลงนะหลักการก็อย่างที่แจ้งไปนะครับอย่างที่บอกไปโอเคครับก็สำหรับความรู้ในคลิปนี้นะก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาพบกันในคลิปถัดไปนะครับความรู้ทฤษฎีดาวต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเราและฝากแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆของคุณนะที่เขาสมควรจะได้รับความรู้อันนี้ครับเพื่อเป็นประโยชน์กับการเทรดของเขาก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ